ดูรูปนี้แล้วลองเติมคำลงในช่องว่างดิ <laughs> จะเติมว่าอะไร อันนี้คือการแทรกสอดของคลื่นจากแหล่งกำเนิดอนุพันธ์สองแหล่งนะฮะ เอส หนึ่ง เอส สอง มีเฟสเป็นไงเนี่ย มีเฟสตรงกัน เฟสเริ่มต้นตรงกัน เห็นไหมฮะ เริ่มต้น จุ่มลงไปปึ้งให้เฟสเริ่มต้นตรงกันเลย มีเฟส ตรงกันนะครับ ตรงกันเจี๊ยกเลย อ่า มันก็คือรูปของการแทรกสอดจากแหล่งกำเนิดอนุพันธ์สองแหล่งนะฮะ มันก็จะมีแนวอะไร แนวนี้คือ สันเจอสันท้องเจอท้อง สันเจอสันท้องเจอท้อง สันเจอสัน มันก็จะมีแนวจุ๊บ ขออนุญาตลาก ชุบ อันนี้คือ n ล่ะ n ศูนย์นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็สัน สันท้อง สันท้อง เฮ้ย ไม่ใช่สันท้อง อันนี้สันท้อง สันท้องนะ มันก็มีอีกแนวหนึ่ง แนวอะไร แนวสันท้อง สันท้อง นี่แนวนี้ อัพมา อ่า เขียนกันมาแล้วเยอะแยะ n เท่ากับหนึ่ง ด้านนี้ก็มีนะ ขี้เกียจเขียนนะฮะ อ่ะ แล้วถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ <laughs> การแทรกสอดเหมือนเดิมเลย ถามว่า เอส หนึ่ง เอส สอง เป็นไงครับ โอ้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 เมื่อกี้เดิมมันเป็นอะไรเนี่ยอ๋อเดิมมันเป็นเส้น เส้นสีแดงหนักเนี่ย นะ กลายเป็นเส้นประละ เออ กลายเป็นเส้นประไปแล้วนั้นแนวกลางเนี่ย เอายุ่งมาสิ แนวกลางเนี่ย แนวนี้ นี่ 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 และนี่ แนวกลาง อะไรเจอกับอะไรเนี่ย สันเจอกับสัน กับท้องเจอกับท้องเปล่า ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นละ มันเป็นสันเจอกับท้อง สันเจอกับท้อง สันเจอกับท้องหมดเลยนะฮะ มันเติมคำลงในช่องว่างคือ เอส หนึ่ง เอส สอง ทีนี้ มีเฟสตรงกันไหมไม่ เป็นไงครับ เฟสต่างกันละเท่าไหร่ เฟสเริ่มต้นต่างกัน เอาเฟสเริ่มต้นแล้วกัน จุ่มลงไปเนี่ยเฟสเริ่มต้นต่างกัน กี่องศา แน่นอนอันนึงเป็นสัน อันนึงเป็นท้อง มันก็ต่างกัน หนึ่งร้อย แปดสิบ องศานะฮะ ในรูปนี้ต่างกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ก็คือว่าพูดง่ายๆคือจุ่ม เอส หนึ่ง ไปก่อนนะฮะ ครึ่งรอบแล้วถึงค่อยจุ่ม เอส สอง ตามไปนะฮะ มันก็เลยแทนที่จะเป็นสันมา มันก็เลยอะไร ท้องตามมาวิ่งช้าไปครึ่งรอบนะครับ ก็อะไรขึ้นเนี่ย แนวกลางเนี่ย แนว n เท่ากับศูนย์เนี่ย แทนที่จะเป็นแนวที่มีการเสริมกันกลับกลายเป็นแนวอะไร หักล้างกันครับนะฮะ แนวเดิมที่ควรจะเป็น สันเจอสันเห็นไหมฮะ นี่ควรจะเป็นสันเจอสัน ก็เป็นแนวที่มีการหักล้างกันแทนนะฮะ เพราะฉะนั้น แนวทั้งหมดที่เป็นแนวเสริมเดิม นะฮะ จะกลายเป็นแนว หักล้างไปเสียฉิบ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าสมการที่ใช้ในการคำนวณ เดิม สำหรับ แหล่งกำเนิดสองแหล่งที่มีเฟสเริ่มต้นเหมือนกันเราบอกว่า d sin theta เท่ากับ n lambda ในกรณีที่เป็นแนว เสริม นะฮะอันนี้คือเฟส ตรงกันเฟสตรงกันแต่พอเฟส เป็นไงครับต่างกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สมการกลับตาลปัตรเลย d sin theta เท่ากับ n lambda จะกลายเป็นแนวอะไรจ๊ะแนวหักล้างอย่าลืมนะ <laughs> ไม่ใช่อย่าลืมนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจะเป็นแนวหักล้างนะฮะแน่นอนที่สุดแนวหักล้างเดิม d sin theta เท่ากับวงเล็บ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda ก็จะกลายเป็นแนวเสริมนะฮะอันนี้ก็จะกลายเป็นแนวเสริมโอ้ชีวิตมันก็อย่างนี้ละกับตาลปัตร นะฮะ จำไว้นะถ้าเฟสเริ่มต้นต่างกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะแนวที่เป็นแนวเสริมรูปเนี้ยนะจะกลายเป็นแนวหักล้างเห็นไหมครับอืมและสมการของแนวหักล้างก็จะกลายเป็นแนวเสริมกลับตาลปัตรกันนั่นเอง ดูรูปกันให้จะๆกันอีกทีแล้วกันนะฮะอันนี้คือแหล่งกำเนิด R พัน เอส หนึ่ง เอส สอง มีเฟสเริ่มต้นเหมือนกันเห็นไหมฮะ แนว n เท่ากับศูนย์ n เท่ากับหนึ่งเนี่ยอะไรเจออะไร สันสันท้องท้องสันสันท้องท้องอันนี้เสริม นะฮะแนวเสริมเห็นไหมครับ แต่พอกลายเป็นรูปนี้เอาสวยเลยเฟสเริ่มต้นตรงกันข้ามกันนะฮะแนวเดิมที่เป็นศูนย์กลายเป็นละหักล้างนะหักล้างหักล้างเห็นไหมครับอ่ะยังไม่เห็นกลับไปใหม่ก็ได้ นี่เฟสเริ่มต้นตรงกันใช่ไหมฮะ ดูให้ดีนะแนวเนี้ยแนวเนี้ยเขียนเส้นไว้ก็ได้ เป็นไงเสริมหมดใช่ไหมฮะสันเจอสันท้องเจอท้อง แต่พอเป็นต่างกันอ้าวตายเลยกลายเป็น สันเจอท้องสันเจอท้องหมดเลยกลายเป็นแนวอะไรครับหักล้างเห็นไหมครับ แล้วไม่ใช่ n ศูนย์ n เดียวด้วยนะทุกแนวเลยอันนี้ก็เป็นไง สันเจอท้องสันเจอท้องสันเจอท้องหักล้างอีกเหมือนกัน หมดเลยหักล้างหมดเลยนะนั้นจากเดิมที่เป็นเสริมจะกลายเป็นหักล้างหมดเลย เนาะเออ เห็นไหมครับ ยังไม่เห็นกลับไปดูใหม่ทีก็ได้เห็นไหมอันนี้เสริมกันนะสันเจอสันท้องเจอท้องเห็นไหมสันเจอสันท้องเจอท้องสันเจอสันท้องเจอท้องอันนี้ เสริม นะอันนี้ก็เสริมนะเพราะว่ามันมีเฟสเป็นไงกันตรงกัน ใช่ไหมครับสมการนี้ คำนวณสมการคืออะไร d sin ซีตาเท่ากับ n lambda อันนี้คือแนว เสริม ใช่เปล่า แต่พอกลับตาลปัตรกลายเป็นรูปนี้อ่ะจุง <laughs> เฟสเริ่มต้นตรงกันข้ามกันกลายเป็นละแนวเสริมกลายเป็นแนวหักล้างเพราะฉะนั้นแนว หักล้างกรณีที่เฟสตรงกันข้ามกัน เราก็ใช้สมการ d sin ซีตาเท่ากับ n lambda สมการเดิม ชัดนะเคลียร์นะเอาละนะพอตอนนี้ละ ถ้าเราให้คลื่นน้ำเนี่ยนะมันเคลื่อนที่คลื่นน้ำที่เป็นคลื่นหน้าตรงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบเดี่ยวว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเรามีช่องแคบเดี่ยวนะซึ่งมีความกว้างดีใดๆแล้วเราก็มีคลื่นหน้าตรงสี turquoise เขียว turquoise เนี่ยเคลื่อนที่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอช่องแคบไอ้บริเวณที่ติดช่องแคบก็ติดไปไม่ได้แต่บริเวณที่ผ่านช่องแคบมันก็จะประพฤติตนเสมือนกับแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่นะหอยเก้นหอยเก้นครูหมูก็ เขียนจุดไว้เป็นจุดกำเนิดคลื่นใหม่บนหน้าคลื่นตรงที่ผ่านช่องแคบอันนี้ไปนะครับแล้วก็จุด X ก็เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง ก็คือเป็นเป็นแหล่งกำเนิดจุดอันหนึ่งที่อยู่ระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง เนาะสมมุติว่าเราให้นะฮะแหล่งกำเนิดที่ x กับ เอส สอง เนี่ยนะฮะทำให้เกิดขึ้นแล้วไปหักล้างกันที่จุด P อันไกลโพ้นที่เป็นจุดบับด้วย นะฮะบนแนวที่มีการหักล้างกันแนวแรกคือ n เท่ากับหนึ่งอันไกลโพ้นเลยถ้ามันไกลโพ้นสองตัวนี้ก็เกือบจะเป็นไงกันเกือบจะขนานกันหักล้างแนว n เท่ากับหนึ่งนะอย่าลืมนะขออนุญาตวง n เท่ากับหนึ่งไว้หน่อยสองคันคือ n เท่ากับหนึ่งแล้วก็เป็นละบับบับนะฮะคือหักล้างกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วแหล่งกำเนิดที่อยู่ทางด้านขวาของ เอส สอง กับทางด้านขวาของ x มันก็จะไปหักล้างกันนะฮะ นะมันก็จะไปหักล้างกันอืมที่จุด P อันไกลโพ้นนั่นเช่นกันขออนุญาตเขียนจุด P แล้วกัน จุด P อันไกลโพ้นนั่นนะฮะถัดมาเรื่อยๆใช่ไหมถัดมาอีกคู่หนึ่งคู่สีแดงคู่สีเขียวคู่สีดำคู่สีน้ำเงินนู้นไปหักล้างกันที่จุดบับนะบนแนวแรก n เท่ากับหนึ่งอันไกล โพ้นโพ้นนั้น <laughs> เช่นกันนะครับโอ้โหมันก็ไปหักล้างกันเพียบเลยนะอ้าวเราลองมาพิจารณาทีละคู่กันนะฮะเราได้ว่าถ้ามันไปยังจุด P อันไกลโพ้นแหล่งกำเนิด x กับ เอส สอง เราจะได้สมการที่สำคัญออกมาคือ x y x y คือผลต่างระหว่างระยะจากแหล่งกำเนิด x ไปยัง p ลบด้วย x สอง ไปยัง p นะฮะ x ไปยัง p ลบด้วย s สอง ไปยัง p เนี่ยนะฮะก็จะมีค่าเท่ากับเนื่องจากมันเป็นแนว บับเป็นจุดบับบนแนว n เท่ากับหนึ่งนะเราก็ได้ว่าตามสมการแนวที่มีการหักล้างกันคือ n ลบ เศษหนึ่งส่วนสองแลมดาและโจทย์บอกว่าแนว n เท่ากับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แทน n เท่ากับหนึ่งลงไปแล้วได้ x y เท่ากับหนึ่งลบด้วยส่วนสองแลมดาหรือเท่ากับแลมดาส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็ได้เอาสองย้ายขึ้นมาคูณนี่นะฮะเราก็ได้ว่า สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับแลมดา สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับแลมดาแล้วยังไงล่ะ ดูสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยมรูปไหน สามเหลี่ยม เอส หนึ่ง เอส สอง โอ กับสามเหลี่ยม x เอส สอง y นะฮะเนื่องจากว่าสามเส้นนี้เกือบจะขนานกันเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็เกือบจะเป็นมุมฉากมุมนี้ก็เกือบจะเป็นมุมฉากนะครับ เราบอกว่า เส้นที่ลากจากจุดกึ่งกลางของสามเหลี่ยม เอส หนึ่ง เอส สอง O ขนานกับฐานนะฮะ เป็นไงครับ มันก็จะมาแบ่งครึ่งตรงนี้ด้วยนะ เส้นนี้ขนานกับฐานลากจุดกึ่งกลาง x y จะมีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งนะฮะ เราจะได้ว่า x y เนี่ยจะมีค่าเป็นเขียนให้มันชัดๆหน่อย เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน x y เนี่ยนะฮะจะมีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งของอะไร ของ โอ เอส หนึ่ง หรือพูดง่ายๆว่าเราจะได้ว่า โอ เอส หนึ่ง เนี่ยก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ วาย โอ้โจคือตัวนี้นี่ นะไอตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ โอ เอส หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้ โอ เอส หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ วาย นะฮะ โอ เอส หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ วาย นะเท่ากับ lambda นะฮะ นะเท่ากับ lambda แต่ว่าเราได้แล้วใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ย x y ตัวเนี้ย x y นะฮะ นะ ตัว โอ เอส หนึ่ง โอ เอส หนึ่ง ก็คือ d sin theta ถูกไหมเอ่ยนะฮะเราก็แทน โอ เอส หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ วาย ซึ่งเท่ากับ d sin theta เนี่ย นะ มีค่าเท่ากับ lambda ด้วย งงไหมทำไม โอ เอส หนึ่ง เท่ากับ d sin theta นะฮะเพราะว่าอันนี้กับอันนี้มันไป โอ เอส หนึ่ง ดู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  โอ เอส หนึ่ง มาเท่า d sin theta ด้านนี้ โอ เอส หนึ่ง ใช่ไหม นี่คือ theta ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น sin theta เท่าไหร่พิสูจน์ให้ดูอีกทีนึงเราได้ว่า sin theta ตรงไหนดีตรงนี้ sin theta เท่ากับ ตรงมุมคือ โอ เอส หนึ่ง ส่วนด้วยตรงฉากคืออะไร เอส หนึ่ง เอส สอง หรือ เอส หนึ่ง เอส สอง ก็คืออะไรนั่นเองคือ d นั่นเองใช่เปล่าเพราะเราได้ว่า โอ เอส หนึ่ง ก็เท่ากับเท่าไหร่ d sin theta นี่ไงพิสูจน์ให้ดูแล้วมันเราแทนค่า โอ เอส หนึ่ง ด้วย d sin theta ซึ่งมีค่าเท่ากับ lambda นะฮะมันเราได้สมการสำคัญออกมาคือ d sin theta เท่ากับ n lambda หรืออันนี้มันเป็นสมการการหักล้างกันนะฮะเป็นสมการเท่ากับ d sin theta เท่ากับ n lambda เพราะอันนี้เป็นแนวหักล้างแนวที่หนึ่งใช่ไหมฮะเราได้สมการว่า d sin theta เท่ากับหนึ่ง lambda นะถ้าเป็นแนวที่สองก็สอง lambda เพราะฉะนั้นเราได้สมการทั่วๆไปคือ d sin theta เท่ากับ n lambda โอ้ยโย ทำไมมันกลับตาลปัตรล่ะปกติ d sin theta เท่ากับ n lambda เนี่ยนะฮะมันคือสมการที่ใช้สำหรับหาแนวที่มีการเสริมกันนะฮะของแหล่งกำเนิด อาร์ พัน เอส หนึ่ง เอส สอง นะที่อยู่ห่างจากกัน d ใดๆ ถูกไหมฮะแนวเสริมกันสมการที่ใช้เป็น d sin theta เท่า n lambda แล้วแนวหักล้างกัน แนวหักล้าง นะฮะมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ d sin ซีตาเท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda นะฮะแต่จากการพิสูจน์สูตรอันนี้ออกมา ปรากฏว่าแนวที่มีการหักล้างกันในกรณีที่คลื่นเคลื่อนที่ นะฮะ นะเอา ลบทิ้งนะฮะแนวที่มีการหักล้างกันในกรณีที่คลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่ ผ่านช่องแคบนะครับเราจะได้ว่า สมการของแนวที่มีการหักล้างกัน แนวแรกจากแนวกลางคือ แนวหักล้างนะฮะในกรณีช่องแคบเดียวรูปนี้เลย นะรูปนี้เลยเราจะได้ว่าแนวหักล้าง สมการที่ใช้ในการคำนวณคือ d sin ซีตาเท่ากับ n lambda นะฮะ นะในกรณีที่ ผ่านช่องแคบเดียว นะเราจะเห็นแนวหักล้างชัดกว่าแนวเสริมเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงช่องแคบเดียวเราจะสนใจแต่แนวหักล้างและส่วนใหญ่แนวหักล้างที่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นแนวหักล้างแนวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณหมูจะให้ดูรูปจริงๆนะฮะจากการแทรกสอดนะฮะอันนี้เกิดการแทรกสอดได้เหมือนกันนะฮะของคลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่เคลื่อนที่ผ่านอะไรครับ ผ่าน ช่องแคบ เดี่ยวนะครับ อาจารย์หมูจะสรุปให้พวกเราฟังอีกทีสำหรับการแทรกสอดเมื่อคลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบเดี่ยวนะครับอ่าฮะ มันจะเกิดแนวที่มีการหักล้างกันนะฮะแนวที่เราสนใจคือแนวที่หนึ่งมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะจุดบับบนแนวที่หนึ่งจากแนวกลางนะฮะสมมติอันนี้ลากไปยังจุด P ซึ่งอยู่บนแนว n เท่ากับหนึ่งจากแนวกลาง มันก็จะทำมุมซีต้ากับแนวกลางแบบนี้สมการที่คุณหมูพิสูจน์ให้ดูมาแล้วก็คือจะเป็นสมการ d sin ซีตาเท่ากับ n lambda นะฮะในกรณีที่ n เท่ากับหนึ่งเราก็ได้สมการออกมาว่า d sin ซีตาก็เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ lambda นะฮะหรือเราจะใช้สมการนี้ก็ได้ว่า n เท่ากับเท่าไหร่นะ d sin ซีตาเท่าส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย lambda นะครับในกรณีในกรณีที่แนว n เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันเป็นไงครับ ทำมุมเก้าสิบองศากับแนวกลางหรือ p อย่างเงี้ยนะฮะไปยังแนว n เท่ากับหนึ่งมันทำมุมเก้าสิบองศากับแนวกลางนะฮะเพราะเราได้ n ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ d sin ซีตาคือ sin เก้าสิบองศาส่วนด้วย lambda หรือ sin เก้าสิบมีค่าเท่ากันหนึ่งหรือ n เท่ากับ d ส่วน lambda เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ d เท่ากับ lambda หรือขนาดของช่องแคบ d ตัวเนี้ย นะฮะลืมกด d ป่ะ กดไลค์นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ d เนี่ยเท่ากับ lambda เกิดอะไรขึ้นครับเอา d เท่ากับ lambda ก่อน แนวที่มีการหักล้างกันแนวแรกเนี่ยมันจะเป็นไงครับทำมุมเก้าสิบองศากับแนวกลางแล้วมันมีไหมเนี่ยมันจะมีการหักล้างไหมมีมันอยู่บนผนังของตัวที่มากั้นเลย แหล่งกำเนิดคลื่นก็จะเป็นเมื่อคลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่มาอย่างนี้มันก็จะพืชตนเสมือนกันอะไรครับ แหล่งกำเนิดคลื่นใหม่แบบนี้เลยเพราะแนวที่มีการหักล้างกันอยู่ตรงนี้จากแนวกลางสรุปคือไม่เห็นแนวที่มีการหักล้างกันแนว n เท่ากันหนึ่งถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะถ้า d น้อยกว่าแลมดานะมันจะไม่เกิดแนวที่มีการหักล้างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสรุปออกมาได้ว่า สำหรับคลื่นหน้าตรงที่เคลื่อนที่ผ่านช่องแคบนะฮะถ้าช่องแคบ มีขนาด d เนี่ยนะฮะเท่ากับหรือน้อยกว่าแลมดานะฮะ น้อยกว่าหรือเท่ากับแลมดา มันจะเป็นไงครับไม่เกิด แนวหักล้าง เลย นะเมื่อไม่เกิดแนวหักล้างเลยเป็นไงครับ มันก็จะ ประพฤติตนเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่นะช่องแคบ จะ ประพฤติตน เสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่เข้าใจไหมครับเสมือนกับ จุด กำเนิดคลื่นใหม่ก็แปลว่าเราจะไม่เห็นแนวที่มีการหักล้างกันหรือเสริมกันเลยอย่างเด็ดขาดสำหรับ ช่องแคบที่มีขนาด เท่ากับหรือ มาดูรูปจริงๆเลยของการที่คลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่ผ่านเข้ามาในช่องแคบเดียวนะฮะ มันมีแถวบนกับแถวล่างนะ ดูแถวบน รูปที่หนึ่ง รูปที่สองรูปที่สามของแถวบน อือฮึแล้วก็แถวล่างก็รูปที่สี่ รูปที่ห้า แล้วก็รูปที่หกอืมเอาแถวบนก่อนแถวบนนี้อะไรเนี่ย ถ้าดูจากแถวบนเราจะเห็นได้ว่านะฮะ ขนาดของช่องแคบ D เนี่ยนะฮะ แต่ละรูปทุกรูปเนี่ยมันมีค่าคงที่เห็นไหมครับ คงที่แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไร นี่จากสว่างถึงสว่างคืออะไร แลมดา อันนี้ก็เป็นไง ก็แลมดา อันนี้ก็เป็นอะไรแลมดาเป็นไงครับแลมดามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง <laughs> ดูจากรูปแลมดามาหึมาเลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือ เราเพิ่มแลมดาให้มากขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อเพิ่มแลมดาให้มากขึ้นดูให้ดีเอาลบทิ้งจะได้เห็นภาพนะฮะ รูปหนึ่งรูปสองรูปสาม d คงที่ นะฮะ d เขียนตรงนี้ดีกว่า d คงที่ แต่เราเป็นไง เราเพิ่มเพิ่มอะไรครับเพิ่มแลมดา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเห็นไหมฮะ n อันที่หนึ่ง n อันที่หนึ่งเดิมมันดูนะดูนะแม่ไปบังมันอีกนะ นะ n อันที่หนึ่งคืออันเนี้ยนะนี่คือหักล้างแนวแรกจากแนวกลางใช่ไหมอันนี้คือ n เท่ากับหนึ่ง มองให้ชัดนะอันนี้ก็เป็น n เท่าไหร่ n เท่ากับสองนะเราดู n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับหนึ่งเป็นไง ทำมุมบานออกไปเรื่อยๆทำมุมซีต้าโตขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ซีต้าหนึ่งอุ้ยไม่ใช่ เอา n เท่ากับหนึ่งตัวเดียวแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะฮะนี่คือซีต้าหนึ่ง นะฮะนี่คือซีต้าหนึ่ง ซีต้าในรูปที่สองและรูปที่สามเป็นไงครับไม่เห็นแนวเลยเห็นไหมฮะ ก็เป็นไปตามสมการของเราอ่ะคืออะไรเมื่อไรก็ตามที่ d น้อยกว่าหรือเท่ากับแลมดานะฮะในกรณีนี้เห็นไหม d มัน เป็นไงครับน้อยกว่าแลมดาแล้วนะฮะจุดนี้จะประพฤติตนเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่ เห็นไหมครับอ่ะมาดูรูปล่างบ้าง รูปล่างนี่เราให้อะไรคงที่เนี่ย น่าจะเป็นแลมดานะไม่น่าจะใช่เลยระยะอันนี้มันห่างกันเป็นไง เท่าๆกันเลยนะเท่าๆกันนะฮะเพราะแลมดาเป็นไง คงที่นะ รูปบน เราให้ d คงที่ d คงที่รูปบน d คงที่ รูปล่างเราให้แลมดาคงที่ดูที่เกิดอะไรขึ้น นะฮะสี่ห้าหกไม่ใช้อะ ลบทิ้ง แนวนี้คือแนวกลางนะแนวกลางเสริมกันแน่นอนนี่คือหักล้าง ใช่ไหมฮะนี่คือซีต้าอันที่หนึ่ง แต่แล้วเราเพิ่ม d นะอันนี้คือ ดี หนึ่ง แล้วก็ d เป็นไง d เล็กลงเป็น ดี สอง d เล็กลงเป็น ดี สาม เล็กจิ๋วเลยนะฮะ ดี สาม เนี่ยน้อยกว่าแลมดาเห็นไหมฮะเออเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแนวเป็นไงแนวหักล้าง ชุบนี่แนว n เท่ากับหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ย n เท่ากับหนึ่งนะมันโตขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้เป็นไงมีไหมไม่มีเลยนะช่องแคบนี้จะประพฤติตนเสมือนอะไรครับจุดกำเนิดคลื่นใหม่ จุดกำเนิดคลื่นใหม่เลยเห็นไหมครับอ่าก็เป็นไปตามสมการของเราก็คือเมื่อไรก็ตามที่ d มันน้อยกว่าหรือเท่ากับแลมดานะฮะช่องแคบจะประพฤติตนเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่นะเอาไอ้ที่มันพิมพ์สวยๆมาทีหลังนะฮะขนาดของช่องแคบคงที่แต่เปลี่ยนความยาวของคลื่นเป็นไงเพิ่มแลมดามากขึ้นเรื่อยๆจนทั้ง d น้อยกว่าแลมดาผลมันก็เห็นอย่างนั้นละมันจะไปเป็นจุดกำเนิดคลื่นใหม่และในกรณีรูปแถวล่างความยาวคลื่นคงที่แต่เปลี่ยนขนาดของช่องแคบให้ลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับมันก็จะประพฤติตนเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่นะครับอืม เรามาดูวิธีการสร้างแหล่งกำเนิดอาพันอาพันไม่อาถรรพ์ โดยให้คลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบคู่แหล่งกำเนิดอาพันเราทราบแล้วว่ามีอะไร ความถี่เดียวกันนะครับความถี่เดียวกันแล้วอันเนี้ยเราต้องการให้มันมี มุมเฟสเริ่มต้น มุมเดียวกันด้วยอืม เริ่มต้นมุมเดียวกันด้วย เห็นนะฮะมุมเดียวกันอ่ะ เขียนให้มันเลอะเทอะสักนิดหนึ่งเราก็มีคลื่นหน้าตรงวิ่งมาจูดจูดแล้วก็จูดแล้วก็มาเจอช่องแคบคู่ ดูจากรูปชัดเจนใช่ไหมแลมด้าคือระยะจากนี้ถึงนี้ นี่คือแลมด้าของคลื่นน้ำ d คือระยะจากนี้ถึงนี้ เป็นไงดูจากรูป d มันใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าแลมด้าจะ d สองอันนี้เท่ากันเลยนะเราจะได้ว่า d เนี่ยมีขนาดน้อยกว่าแลมด้าเพราะฉะนั้นถ้า d มีขนาดน้อยกว่าแลมด้ามันก็จะประพฤติตนเสมือนกับอะไรครับแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่เลยเนาะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอาเลย เลยช่องนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับมันจะประพฤติตนเสมือนกับแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่เนื่องจากว่ามันเกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่นเดียวกันความถี่เดียวกัน มาถึงตรงนี้มันก็จะประพฤติตนเสมือนกับแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ที่มีความถี่เดียวกันและมุมเฟสเริ่มต้นในกันด้วย เดียวกันด้วยเพราะมันมาถึงพร้อมๆกันคลื่นหน้าตรงวิ่งมาถึงพร้อมๆกันนี่แหละครับวิธีการสร้างแหล่งกำเนิดอาพันธ์ นะฮะโดยให้คลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบคู่ จำไว้ด้วยนะครับเพราะอาจจะมีรูปการทดลองบางอันซึ่งเขาไม่ได้จุ่มนะฮะตัวที่สั่นลงไปในถาดคลื่นแต่เขาให้คลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบแบบนี้นะฮะเราเรียกว่าเป็นช่องแคบคู่หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น double D O U B L E double slit นะฮะ slit นะฮะแล้วถ้าเป็นช่องแคบเดี่ยวเราก็เรียกว่าเป็น single slit นะฮะ single slit วิธีการทำให้ช่องแคบเดี่ยวเป็นเหมือนกับแหล่งกำเนิด จุดก็ทำได้โดยการให้ d มีค่าน้อยๆกว่าแลมด้านั่นเอง ครูหมูก็มาทำตารางเปรียบเทียบการแทรกสอดของคลื่นน้ำผ่านช่องแคบคู่ หรือแหล่งกำเนิดอาพันธ์สองแหล่งก็ได้และผ่านช่องแคบเดี่ยวนะครับอ่ะมาดูทางซ้ายมือเป็นแหล่งกำเนิดอาพันสองแหล่งนะฮะตกคำว่าอาพันเขียนสักหน่อยแล้วจะได้ชัดเจน หรืออาจจะเป็นช่องแคบคู่ก็คือช่องแคบเล็กๆสองช่องโดยช่องแคบแต่ละช่องมี d เป็นไงน้อยกว่าหรือเท่ากับแลมด้านะมันจะได้ประพฤติตนเสมือนกับแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่เขาบอกว่า แน่นอนสมการการแทรกสอดสำหรับแนวแรกที่มีการหักล้างกันนะแนว n เท่ากับหนึ่งที่มีการหักล้างกันกูจะเอาแนวหักล้างนะครับ สมการจะเป็นอะไรครับ d sin ซีตา เท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสองแลมดานะฮะแต่สมการแรกได้แนวแรก n เท่ากับหนึ่งคือเท่ากับเท่าไหร่ครับแลมดาส่วนสองนะฮะสำหรับช่องแคบเดี่ยวนะฮะที่มีความกว้าง d เนี่ยนะฮะมากกว่าแลมดานะแน่นอนมันก็จะเกิดการแทรกสอดนะฮะสำหรับสมการแนวแรกที่มีการหักล้างกันเราจะได้ว่า d sin เซตาเท่ากับ n แลมดาหรือเท่ากับแลมดานั่นเองเพราะ n เท่ากันหนึ่งนะฮะโจทย์บอกว่าสมการแรกแนวแรกที่มีการหักล้างกัน จำไว้ด้วยนะครับมันจะกลับตาลปัตรกันนิดหน่อยแบบนี้ละ